สวัสดีครับผมJuJu On Tourครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะเอา เรือนะครับพร้อมเครื่องที่ซื้อมาใหม่ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง4แรงนะครับของซูซูกิ นะครับตัวนี้ก็ซื้อมือสองมาไม่รู้อาจจะไม่ใช่มือสองละอาจจะเป็น 3-4 มือแล้วนะครับ ก็มาลองดูนะครับวันนี้เราจะใส่กับเรือโฟมนะครับที่ ไม่ได้ถ่ายคลิปเรือโฟมมาเลยเพราะว่าผมรอเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ รอเพื่อที่จะหาซื้อมันนะครับในราคาที่ถูก นะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ 13,000 เองนะครับ ก็จะมาลองดู มาลองใส่กับเรือโฟมดูนะครับว่า มันจะวิ่งดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็วันนี้แค่มาลองเครื่องนะครับไม่ได้มาตก นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เรือมันจะขึ้นน้ำไหมนะครับหรือว่า มันจะ วิ่งได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวต้องคอยติดตามกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเรามี เขาเรียกอะไร handle ใช่ไหม นะครับต่อแขนให้ยาวขึ้นอีกหน่อย นะครับ จะประมาณนี้ นะครับ นะครับ จะประมาณนี้นะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคเราพร้อมแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเรือลงน้ำกันครับท่านผู้ชม ฮะ เบามากเครื่อง นี่ท่านผู้ชม ครับไปเลย เนี่ยครับก็ ถือว่าโอเคท่านผู้ชมนะครับ น้ำแล้วนะครับ ว่า สุดยอดครับ โดนยัง เป็นไง ไม่โดน ได้แค่นี้ ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับทริปการลองเรือของเราวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ในส่วนตัวผมนะผมถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพวกเครื่องเรือนะครับไม่ได้รู้เกี่ยวกับหลักการทำงานอะไรนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ สิ่งที่ ผมรู้เลยคือตอนนี้คือ เราเกร็งมากครับ นะครับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนออกกำลังกายเลยเราเกร็งแขนมันเนี่ยครับ เพราะว่าเราต้องจับ เขาเรียกอะไร handle นะครับซึ่งมันยาวกว่าปกตินะครับเพราะเราต่อมานะครับก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราออกกำลังกายเรายกเวทนะครับ แล้วก็ เราค่อนข้างเกร็งนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเรานะครับ หลังจากนี้ไปก็คือถ้าเราได้ใช้บ่อยๆไปก็คงไม่เกร็งเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ ที่เราสังเกตได้อย่างคือตอนเนี้ยถึงเรามองว่ามันอาจจะขึ้นน้ำได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่า ด้านล่างเนี่ยท้ายเรือมันมีล้ออยู่คู่หนึ่งนะครับซึ่งผมไม่ได้เอาออกนะครับ คือถ้าเอาออกอ่ะมันน่าจะฉิวยิ่งกว่านี้ครับมันไม่ต้านน้ำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล้อมันหนาประมาณนี้เลยนะครับหนาโอ้โหหนาอยู่เหมือนกันนะครับล้อรถอ่ะนะครับ นี้เดี๋ยวในอนาคตถ้าเผื่อเรามีโอกาสได้เอาเรือลงอีก นะครับก็ คงจะ มีภาพบรรยากาศสวยๆนะครับมีการตกปลาตกกุ้งให้ดู นะครับ เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลองเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ถือว่าโอเคเลย โอเคไปแล้วครับอย่าลืมกดติดตามนะครับJuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราขึ้นจากน้ำเค็มนะครับที่นี่เขามีบริการให้หมดเลยนะ มีตั้งแต่ฝากเรือ นะครับลงเรือที่แรมนะครับค่าบริการถูกแล้วก็ เขามีน้ำจืดให้เราใช้หมดเลยนะครับดู
ล้างกลับบ้าน
เราล้างเรือ
ไม่ต้องทำอะไร
นะครับกลับบ้านไปคือไม่ต้องทำอะไรเลยเรือเก็บอย่างเดียว นะครับนี่ครับ เขามีถังถึงอะไรให้เราล้างเครื่องหมดเลยนะครับ โอ้ค่าบริการสุดยอดห้องน้ำก็มีให้ด้วยนะผู้ชมเนี่ยนะครับมีทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็มีทั้งห้องน้ำนะครับแยกกันนะครับ มีพื้นที่จอดรถให้เราด้วยท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับที่นี่อยู่ที่พันท้ายนะครับ อยู่ตรง เขาเรียกอะไรคลองประมงใช่ไหมตรงนี้
ครับ
สามพันท้ายตรงข้ามกับอบต.พันท้าย วิ่งเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่มาแล้วไม่รู้จักก็จอดตรงหน้าอบต.พันท้ายแล้วก็ถามคนแถวนี้ก็ได้นะครับ เขาจะรู้หมดเลยนะครับว่าที่นี่มีแรมลงเรือนะครับที่มี กอริลลาตัวใหญ่เนี่ยครับ บริการสุดยอดนะครับ200แม่งโคตรคุ้มเลยนะผู้ชม นะเนี่ยดูเราสามารถใช้น้ำจืดได้นะครับล้างเรือล้างเครื่องอะไรได้หมดเลย นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็จะโทรมาสอบถามหรือจะเข้ามาก็ได้นะครับสอบถามเบอร์อะไรว่ามา
064 ครับ 668 5253 ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ข้างใต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างล่างนะ
อย่าลืมนะครับอย่าลืมใช้บริการได้200ดูครับเกินคุ้มอะผมว่าแค่เราอาบน้ำนะครับ ล้างเรือล้างเครื่องจอดรถ200โคตรคุ้มเลย
น้ำดับเหรอ
นะครับ
ปิดอยู่เนี่ย
สุดยอดนะครับนี่เดี๋ยวไปถึงบ้านเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาลงอย่างเดียวแล้วก็เก็บ เพราะเราจะล้างที่นี่เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยน้องมัน เรื่องเครื่องเรื่องอะไรก็มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับนี่ผมก็ให้น้องมันจัดการให้หมดเลยตั้งจูนเจินอะไรเรียบร้อย นะครับโย นี่นะครับโอ้โหดูบริการเขาว่างนะน้องเขาช่วยเราเต็มที่ครับ นี่นะครับดูโอ้บริการ ประทับใจมากครับ
ผ้าขี้ริ้ว
เห็นไหมครับนี่ ครับน้ำกับน้ำจืดเราอะไรเรียบร้อยเลยครับ ถึงบ้านไม่ต้องทำอะไรเลยไหมเห็นไหม
แห้งเรียบร้อย
เก็บเรืออาบน้ำนอนได้เลย
<laughs> เก็บเรืออาบน้ำนอน
ภาระกลับไปถึงก็ไปนั่งล้าง
หรือไม่ก็อาบน้ำที่นี่ก็ได้กลับไปถึงบ้านเก็บเรือนอนได้เลย
ครับ นะครับนี่มีห้องอาบน้ำให้นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าที่นี่น่าสนใจครับผมบอกเลยนะครับใครที่อยากเอาเรือมาลงนะครับที่นี่น่าสนใจมากครับ นี่คือห้องอาบน้ำนะครับนี่นะครับห้องน้ำด้วย นะครับมี2ห้องนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมี2ห้องนะครับ ใช้ได้มีทุกอย่างครับ